สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆที่รักในการเล่นรูปถ่ายทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมแล้วนะครับ กับผม เอ็ม ร้อยบางนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 13 แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมมีรูปถ่ายดีๆเก่าๆสวยๆหาชมยากมาให้ชมอีกหนึ่งบานนะครับ กับรูปถ่ายหน้าหนุ่ม หลวงปู่หล่ำวัดกร่างปทุมธานีนะครับ รูปถ่ายหลวงปู่หล่ำวัดกร่าง รุ่นนี้นะครับ จัดว่าเป็นรูปถ่ายที่หาชมได้ยากอีกหนึ่งบานนะครับนะ ปีการสร้างประมาณปี 24 กว่าๆนะครับ ไม่เกิน 2,500 นะครับนะ จำนวนการสร้างไม่แน่ชัดนะครับ แต่ค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับสำหรับรูปถ่ายแอคหน้านี้นะครับนะ เท่าที่ผมเคยเจอในสนามเลยนะครับ ที่เล่นหาและยอมรับว่าเป็นรูปถ่ายที่ทันยุคหลวงปู่หล่ำปลุกเสกนะครับนะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบที่ผมถือนะครับ เป็นแบบแอคหน้าหนุ่มนะครับ นั่งอยู่หน้าโบสถ์นะครับนะ ลักษณะคือจะเป็นรูป ท่านนะครับ นั่งขัดสมาธิอยู่นะครับนะและมีอักขระยันต์อยู่ 4 ตัวด้านข้างนะครับนะ ใบหน้าท่านนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านกำลังแบบ พรรษายังไม่มากนะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นถ่ายเป็นรูปถ่ายรุ่นที่2นะครับ แอคน่าจะเป็นแอคตอนที่ท่านใส่แว่นตาแล้วนะครับ อายุจะประมาณ พรรษาค่อนข้างสูงแล้วนะครับ นะที่ยอมรับเล่นหาก็จะมีอยู่2แบบนะครับ แต่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องส่วนของรูปถ่ายหน้าหนุ่มแอคนี้ก่อนละกันนะครับ นะ นะครับ ที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับ นะเป็นรูปถ่ายหน้าหนุ่มของท่านนะครับนะ บานนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ตรงที่ว่า รูปถ่ายนะครับ จะ ปีกกว้างกว่ารูปถ่ายทั่วๆไปนะครับนะซึ่งแบบนี้จำนวนการสร้างจะค่อนข้างน้อยขึ้นไปอีกนะครับนะแล้วก็หาชมยากด้วยนะครับนะ ส่วนวิธีการดูแท้ ดูเก๊ดูยังไง เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับอ่ะ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็ต้องมาดูความคมชัดของ รูปก่อนนะครับนะเป็นธรรมชาตินะครับนะในการดูรูปถ่ายทุกๆรุ่นทุกๆหลวงพ่อนะครับ นะ บานนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ นะเนื่องจาก รูปถ่ายหน้าหนุ่มนะครับ จะไม่ได้เป็นรูปถ่ายฟิล์มแรก ของท่านนะครับนะเขาจะอัดซ้ำมาจากรูปถ่ายบานใหญ่ที่อยู่ที่วัดนะครับนะ แล้วก็ให้หลวงปู่หล่ำเป็นคนปลุกเสกอีกทีนึงนะครับนะ ก็จะลักษณะประมาณเหมือนเป็นรูปถ่ายฟิล์ม2หรือฟิล์ม3ประมาณนี้นะครับ นะครับ ความคมชัดนะครับ แน่นอนครับมันก็จะไม่คมชัดเหมือนกับฟิล์มแรกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่คมชัด ไม่ใช่ว่าจะเบลอไปเลยนะครับ มันจะมีความชัดคมชัดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับนะลองดูนะครับ ผมจะหมุนรูปให้ดูช้าๆนะครับ เห็นไหมครับ นะ รูปมีความคมชัดอยู่ครับในระดับหนึ่งนะครับ นะสวยงามครับ จัดว่าเป็นรูปถ่ายที่หาชมยากและราคาค่อนข้างสูงบาทหนึ่งเลยนะครับนะ ออกประมาณปี 2400 กว่าๆนี่แหละครับนะไม่เกินปี 2500 นะครับ นะ สวยงามมากครับ นะ ที่ผมต้องหมุนรูปไปดูเพราะว่าแสงมาสะท้อนนะครับ นะ มันจะได้พิจารณาเห็นความคมชัดได้ทุกจุดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับรูปรุ่นนี้นะครับ เก๊ดีเก๊เยอะย้อนยุคเยอะนะครับศึกษาดีๆนะครับนะพยายามหารูปที่มันคมชัดแบบนี้นะครับ รับรองว่าปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขยายเพิ่มอีกนะครับ เห็นไหมครับ ถึงจะเป็นฟิล์ม2ของท่านนะครับแต่ว่าความคมชัดนะครับเห็นไหมฮะ มันจะอยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละนะฮะ ถึงจะไม่คมชัดถึงขีดสุดนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับอย่างที่บอกก็คือรูปรุ่นนี้ไม่ใช่เป็นฟิล์มแรกของท่านนะครับจะเป็นฟิล์มที่อัดมาจากรูปฟิล์มรูปบานใหญ่ทีนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่คมชัดเลยนะครับคมชัดอยู่ครับ นะ ต้องย้ำก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปฟิล์ม1ฟิล์ม2นะครับ นะ ถ้าอัดมานะครับถึงไม่คมชัด นะครับยังไงก็ต้องไม่ขึ้นเงาก็ต้องไม่เบลอนะครับต้องไม่ฟุ้งนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย เขาชัดได้แค่นี้นะครับแต่ว่า ใบหน้าท่านเส้นสายลายจีวรของท่านนะครับเห็นไหมฮะ จะไม่ขึ้นเงาไหมครับนะและดำก็คือจะไม่ดำปีไหมครับ ยังพอเห็นเขาโครงของรูปไหมฮะเห็นมือท่านไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ และบานนี้พิเศษอยู่อย่างตรงที่ว่าเป็นรูปที่แบบ ไม่ตัดขอบนะครับเห็นไหมฮะเขาจะปล่อยขอบออกมาไหมครับเนี่ย ปีกจะกว้างกว่ารูปปกตินะครับ ซึ่งปกติที่พบทั่วไปเนี่ยคือจะเป็นรูปที่แบบว่าตัดพอดีกับขอบนะครับนะบานนี้ก็จะปล่อยปีกกว้างเห็นไหมครับ กระดาษเก่าครับเห็นไหมฮะ มีรอยกินกระดาษมีรอย ยับย่นเป็นธรรมชาติของรูปนะครับ เท่าที่เจอส่วนใหญ่เลยนะรูปถ่ายหลวงปู่หล่ำนะครับที่ผมเห็นส่วนมากเลยนะ จะไม่อัดกระจกนะ ที่ผมเจอที่เคยผ่านมือมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น1รุ่น2นะครับส่วนใหญ่จะไม่อัดกระจกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าไปยึดติดตรงส่วนนั้นมากนะครับนะเพราะบางทีเขาอาจจะไปอัดกระจกย้อนหลังก็ได้นะครับแนะนำว่าให้ดูที่ความคมชัดและความเก่าของกระดาษไปก่อนนะครับตรงนี้นะเห็นไหมครับเนี่ย จุดหลักๆเลยนะครับนะวิธีการดูรูปหลวงปู่หล่ำนะครับนะใครจะจดจำเอาไว้เป็น วิธีการดูก็ไม่ว่ากันนะครับ นะครับลองสังเกตดูไหมครับว่าเส้นยันเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ ยันที่อยู่ด้านข้างองค์หลวงปู่หล่ำทั้งสี่ได้ไหมครับ เห็นไหมครับว่ายันเนี่ย จะค่อนข้างเข้มแล้วก็ลอยเด่นขึ้นมาเลยนะครับ นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะยันจะลอยเด่นขึ้นมาเด่นมากกว่าองค์ของหลวงพ่ออีกนะครับ นะ ทั้งนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดจาก การที่หลวงพ่อนะครับได้ทำการจานหมายถึงว่าจานในที่นี้คือจานในฟิล์มนะครับจานในม้วนฟิล์มนะครับก่อนที่จะไปล้างแล้วก็อาจเป็นรูปขึ้นมานะครับนะ ยันก็เลยดำแล้วก็ลอยเด่นขึ้นมาไหมครับนะ เห็นไหมฮะพอซูมมาเห็นไหมครับมันจะมีความคมชัดมากเลยไหมฮะ แล้วจะดำแล้วจะลอยเด่นขึ้นมาเลยไหมครับ ถ้าเป็นของเทียมหรือของเลียนแบบนะครับนะยันนะจะค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่มีมิตินะครับนะ แล้วก็เส้นสายรายละเอียดองค์ประกอบอื่นๆของรูปนะฮะมันจะไม่มีมิติอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมฮะ มือท่านเห็นไหมครับเนี่ย นะ อ่ะคราวนี้ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ รอยยับรอยย่นรอยแยกนะครับเป็นธรรมชาติของกระดาษเก่านะครับนะซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ ทั่วๆไปเลยนะครับสำหรับรูปถ่ายเก่าๆนะครับนะ ถ้ามีอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาที่ดูง่ายอยู่อย่างนะครับ เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่นะครับรูปถ่ายหลวงปู่หลำนี่จะไม่ค่อยอัดกระจกนะเท่าที่ผมเจอเลยนะไม่ว่าจะเป็นรูปแอคหน้าหนุ่มหรือรูปแอค หน้าแก่หรือรุ่น2ท่านนะครับนะ บานนี้เห็นไหมครับที่มีโลโก้กระดาษอยู่เห็นไหมฮะ นี่ครับ โลโก้ยี่ห้อเลโอน่าเนี่ยครับนะ เป็นโลโก้ของกระดาษยุคเก่านะครับที่ว่า เริ่มใช้ตั้งแต่ประมาณปี 2400 ปลายๆนะครับถึง 2500 ต้นๆนะครับ นะครับจดจำเขาเรียกว่าอะไรตาปั๊ม นะครับของยี่ห้อกระดาษนี้ให้ดีนะครับเนื่องจาก ตอนนี้นะครับของเก๊กระดาษยี่ห้อเลโอน่าเนี่ยครับ ระบาดออกมาเยอะมากเลยนะครับนะ แต่ว่าลักษณะการปั๊มเขาเรียกว่าอะไรปั๊มตาเนี่ยมันจะเข้มนะครับมันจะไม่จางมันจะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมตาปั๊มเขาเก่าแห้งธรรมชาตินะรูปอายุหลายสิบปีนะครับเนี่ย นะครับ สวยงามครับ บ้านนี้เก็บมาค่อนข้างดีครับ นะ และท่านหลวงปู่หลำปลุกเสกทุกอย่างดีหมดนะครับนะพุทธคุณของท่านนี้นะครับเหนียวยันกระดูกเลยนะครับนะ เมตตามหานิยมก็สุดยอดเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ นะ ประวัติการสร้างของท่านนะครับนอกจากรูปถ่ายรุ่น1และรุ่น2นะครับก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญรุ่นแรกกับรุ่น2นะครับสนนราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะครับนะนอกจากรูปถ่ายที่มีราคาแพงแล้วนะครับนะเหรียญของท่านก็มีราคาสูงมากเลยนะครับนะรุ่นแรกนี่ สวยๆเล่นกันเป็นล้านเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะรุ่น2เล่นกันหลายหมื่นถึงหลักแสนเลยนะครับรูปถ่ายก็เช่นกันนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองต่อเลนส์มาโครให้ดูเนื้อกระดาษใกล้ๆนะครับ นะเดี๋ยวขอเวลา ใส่เลนส์สักครู่ครับ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับยันเนี่ยเห็นไหมฮะยันเขาจะลอยเด่นขึ้นมาเลยไหมฮะเด่นขององค์หลวงพ่อเห็นไหมครับเพราะว่าเกิดจากการจานในฟิล์มเลยครับก่อนที่จะล้างและอัดเป็นรูปขึ้นมาเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น1หรือเป็นรุ่น2นะครับหน้าหนุ่มหรือหน้าแก่ของท่านนะครับสังเกตที่ยันครับของแท้ครับ ยันเขาจะดำแล้วก็จะลอยเด่นขึ้นมาเลยครับนะถ้าเป็นของเทียมยันมันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ นะ แล้วกระดาษไหมครับเนี่ยแห้งเก่าธรรมชาติเลยไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รูปหน้าหนุ่มรุ่นนี้นะครับเท่าที่ผมพบเจอเลยนะ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบแรกก็คือแบบที่ผมมีอยู่นะครับก็คือจะเป็นหลังเรียบ นะฮะหลังเรียบ และมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นหลังจานเป็นจานหมึกจีนเป็นลายมือของท่านนะครับ แบบนั้นจะหาชมยากมากและราคาแพงมากเลยนะครับนะ แต่ไม่ว่าจะ เป็นหลังจานหรือหลังไม่จานนะครับ ก็ทันหลวงปู่หลาปลุกเสกทั้งคู่แหละครับนะแต่เพียงแค่ว่าสนนราคาในการเล่นหาจะต่างกันค่อนข้างมากเลยนะครับ นะ แต่ขอแค่ว่าทันท่านขอแค่แท้ทันนะครับทุกอย่างดีหมดแหละครับเพราะยังไงก็ได้รับการปลุกเสกอย่างดีจากหลวงปู่หลำวัดกลางของเรานะครับ นะสวยงามครับเห็นไหมฮะ อายุรูปนี่เกือบ70-80 ปีนะครับนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ คมชัดครับ จดจำให้ดีนะครับเห็นไหมฮะดำนะฮะดำแต่ไม่ดำสนิทเห็นไหมครับเนี่ย จะมีเขาโครงอยู่ไหมครับ ผมจะเอียงรูปไปดูนะครับ จัดว่าเป็นรูปที่หาชมยากมากบานหนึ่งเลยนะครับของแท้นะ จดจำไว้ให้ดีนะครับ เจอที่ไหนนะครับถ้าดูแล้วเข้าตานะครับเก็บไว้เลยนะครับ นะถือว่าคุณได้ของดีของวิเศษเลยนะครับนะ เห็นไหมฮะ ด้านหลังนะครับ ปกติเราก็จะไม่ค่อยเจอนะครับที่ว่าเป็นรูปถ่ายแบบสมัยเก่าและไม่เลี่ยมอัดกระจกมานะครับนะก็จะมีหลวงปู่หล่ำเนี่ยครับที่ผมเจอเนี่ยครับ เนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยอัดกระจกหรอกครับ นะ เห็นไหมฮะเนื้อกระดาษไหมครับ นี่ฮะโลโก้เนี่ยไหมครับ เห็นไหมครับพอเวลาเข้ากล้องเห็นไหมครับเขาจะแห้ง แล้วจะไม่เลอะไม่เละไม่เบลอไม่ฟุ้งเห็นไหมครับเนี่ย เหมือนก็จะแห้งๆอย่างนี้เลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยแท้ตาเปล่าเลยครับ โลโก้อย่างเงี้ยครับ นะ จดจำให้ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ ช่วงนี้กระดาษเร็วหน้าเก๊ ทำออกมาเยอะนะครับระวังให้ดีนะครับ นะดูลักษณะโลโก้ดูฟอนต์หนังสือให้ดีนะครับ นะเจอแบบนี้แท้ดูง่ายสบายตาครับ นะ โลโก้แบบนี้เท่าที่ผมเจอเลยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพวกรูปถ่ายยุคเก่าประมาณปี24กว่าถึงประมาณไม่เกินปี2510หรอกครับไม่เกินนี้นะเท่าที่เคยเจอเลย นะครับเป็นจัดว่าเป็นกระดาษยุคเก่าเลยนะครับนะ เนี่ย เคยเห็นของหลวงปู่ช่วงวัดบางแพรกใต้ครับก็เป็นโลโก้แบบนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย นั่นก็สร้างประมาณปี24กว่าเหมือนกันนะครับ นะรูปถ่ายหลวงปู่ช่วงนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะ เอามาไลฟ์ให้โชว์เอามาไลฟ์ให้โชว์ให้ดูอีกทีแล้วกันนะฮะ นะครับอ่ะด้านหน้าทีนะครับ เห็นไหมฮะสวยงามครับ นะ ถึงจะไม่ใช่ฟิล์มแรกของท่านนะครับเป็นฟิล์ม2นะครับแต่รูปต้องมีความคมชัดในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเบลอฟุ้งหมดนะครับเห็นไหมฮะ และพวกลักษณะเลขยันต์นี้จดจำให้ดีนะครับเห็นไหมครับซูมมามันต้องไม่เบลอนะครับเห็นไหมฮะ ต้องคมชัดอย่างนี้นะครับต้องไม่ขึ้นเขียวไม่ขึ้นเงาไม่ขึ้นเหลืองนะครับห้ามเขียวห้ามเงาเด็ดขาดเลยนะครับ นะ เห็นไหมครับ อ่ะส่วนสนนราคา นะครับ สำหรับรูปถ่ายหน้าหนุ่มรุ่นแรกหลวงปู่หล่ำนะครับนะแบบที่ไม่มีหลังจานนะครับแบบที่ผมถืออยู่บานนี้เลยนะ สนนราคาต้องสตาร์ทอยู่ที่หลักพันกลางๆถึงหลักหมื่นเลยนะครับ นะส่วนถ้าเป็นรุ่นแรกแบบนี้นะครับหน้าหนุ่มแบบนี้นะครับแล้วมีหลังเป็นจานลายมือของท่านนะครับต้องว่ากันหลายๆหมื่นเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะส่วนรุ่น2ก็ราคาไม่เบานะครับ สวยๆก็หลายๆพันอยู่นะครับรุ่น2นะที่เป็นแอคที่ท่านใส่แว่นนะครับนะแอคที่ท่านแก่แล้วอีกแอคหนึ่งนะครับนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็อาจจะได้เรียกว่าอะไรเจอรูปถ่ายที่ราคาแบบ ถูกได้นะถ้าเกิดว่าเราดูเป็นและดูขาดนะครับนะส่วนท่านไหนที่ดูไม่เป็นก็ลองเข้ามาดูในช่องของผมนะครับนะ ลองดูแล้วก็จดจำรายละเอียดลองศึกษาร่วมกันแล้วกันนะครับ นะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยผมซูมประมาณเท่ากับกล้อง 10x นี่แหละครับ นะ เจอที่ไหนอย่าปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดนะครับนะ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่ะโอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องกับผมด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหารูปดีๆสวยๆเก่าๆนะครับมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับนะสุดท้ายนี้นะครับขอบารมีหลวงปู่หล่ำวัดกลางนะครับ ช่วยปกปักรักษาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางไปไหนมาไหนให้เจอแต่โชคแต่ลาภนะครับ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ สวัสดีครับ